โอเคนะ นี่เรามา ถึงเขื่อนแม่กวงแล้วนะฮะเราก็ ใส่เบาะเรือนะฮะแล้วก็จะทำการแบก นี่ฮะตามสไตล์ แบกลงฮะเพื่อจอดรถ ไว้ด้านบนจะได้ไม่กวน ชาวบ้านนะครับที่เขามา หาปลานะฮะเผื่อเขาจะถอยรถมาเอาถังน้ำแข็งเนาะ แล้วก็แบกของเราลงมาเองง่ายๆเลย นะ น้ำหนักเรืออยู่ที่ ยี่สิบกิโล เบามาก เดินมานิดหน่อยนะ โอเค ลมแรงมากวันนี้ โอเค ก็ไปเตรียมอุปกรณ์ให้ลงมา เอาแล้วนะ ฟ้าเปิดแล้วนะฮะน้องๆทีม Blackfin มาแล้วนะ นี่ Blackfin กาปี ห้าลำเลยห้าคนไม่ใช่ห้าลำ ลำเดียวห้าคน ปุ้มโดดนะกัด ไม่สูง ก็ยังดีก็ยังได้เห็นตัวนะฮะมีเรื่อยๆนะฮะสุ่มครับ ชะโดเขื่อนแม่กวงชอบอยู่ตามตอไม้ ตอไม้ใหญ่ๆสัญชาตญาณครับ อืมนี่ไงครับนี่ไงครับ นี่ไงครับ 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 นี่ไงครับเห็นไหมครับ นี่ฮะ เห็นหรือยังครับ นี่ บอกแล้วว่ามีตัวนะครับ เนี่ยอยู่ไม่ได้นะครับ ใจไม่ได้นะอ่ะโอ้โหป๊อกนะ ไอ้ป๊อกไซส์ไม่ใหญ่มากครับ กัดแซมมี่เข้าไปเหมือนเดิมฮะ โอ้โห โอเค อันนี้ป๊อกฮะกัดแซมมี่ ใส่สวยๆนะ แซมมี่ เห็นไหมครับ แซมมี่ ตัวเมื่อกี้ใหญ่หน่อย แต่ตัวนี้ไม่ใหญ่ แต้มที่สองนะครับ สำหรับวันนี้ เราดูว่าเรา จะพามันไปยังไงนี่เนี่ยปัญหา โอเค ปล่อยนะครับ บายบายครับรอโตอีกหน่อยเนาะ ค่อยว่ากัน แต้มที่สองครับผม โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วนะครับ โอ้ยป๊อกเหมือนเดิมนะฮะ โห ครับมันเลยนะฮะ ดู ป๊อกแล้วนะฮะโอ้แต้มที่สอง ยาไม่เอาขึ้นแล้วแล้วกันจะปล่อย นี่นะฮะป๊อก โอเค สองแต้มแล้วนะฮะ แจ่มแจ่มเลย สนุกนะฮะก็ไม่เหงา เอาง่ายๆว่าไม่เหงาขอแค่มีตัวนะ ก็อยู่อยู่เลาะนี่ไปเรื่อยๆนะครับ หลังเนี่ยแม่กวงนี่ไม่ได้เข้าไปข้างใน ข้างในเนี่ยเยอะเยอะจริงๆนะ สองแต้มแล้ว ลมมาแรงมาก ก็ ไล่ติดไข่แล้วก็ดึง อนาคตของเขื่อนแม่กวง เราก็ อือหือโดนอีกแล้วครับพี่น้องเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ โอ้โหเรื่อยๆนะฮะ เรื่อยๆนะครับ ปลดเลยนะฮะ ปลดเลย ไซส์นี่ <laughs> ไอ้ ไอ้ป๊อกนะฮะ เรื่อยๆ ต้องระวัง อ่า เลี้ยว แล้วทุกแน่นเลยฮะ ปล่อยเลยง่ายๆ สามแต้มแล้ว ลำตัวมากนะ แผงในต่อครับ ได้แล้วครับ
แผงผมตีไปหางนะครับ ปลาน้อยปลาสร้อยปลาอะไรพวกนี้
อ๋อ หายหมดเนาะลุงเนาะ
ครับ
ปลา
ปลาทุกอย่างเลย
มันไปไหนหมดลุง
ว่าครับ มันเข้าไปอยู่ในป่าโพ
<laughs> เออ
น้ำมันขึ้นมันอยู่ในป่าหญ้ามัน ป่าหญ้า
หลบเนาะ เจอลูกคอกชะโดไหมลุง
ลูกพ่อมันขึ้นไปที่มัน เหนือบ่
อ๋อบนอะไรนะเขาเรียกห้วยอะไรตีนนก ห้วยอะไรนะ
อ๋อแถวไอ้ห้วยต้นท่าต้นลุงพวก
ครับ
แถวนู้นขึ้นไปบน
เออ
บนพวกครับ
ครับ
ไปไป
เรา มาหา ตอนนี้คือ ปลาสร้อยแม้แต่ปลาสร้อยครับปลาสร้อยก็หาย ไม่ใช่ปลาล่าเหยื่ออย่างเดียวนะในเขื่อนแม่กวง ปลาสร้อยก็หาย แต่ว่าเกิดจากอะไรเราก็ หาสาเหตุไม่ คาดเดาอะไรมากไม่ได้นะตอนนี้ก็บางทีลงก็หายไปเลยนะ เรามาก็ห้วยแม่กวงเลย แม่กวง ก่อนโค้งตัว เอส ข้างหน้ามีใคร ออกแล้วนะฮะ ออกแล้วนะฮะ ไปแล้วนะจิ้ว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 นะฮะ นี่นะ แล้วก็ ตักน้ำครับ เหมือนเดิม ไม่น่ารอดนะ ไม่น่ารอดอีกแล้วคำพูดคำนี้ โอเค นะ จะข้ามห้วย นี่นะ เม็ด เมล็ดพืชพันธุ์นะ เมล็ดพืชพันธุ์นะ ดูมันจะกัดไหมฮะ ดูว่าจะกัดไหมครับ เอาแล้วเอาแล้วครับโดนครับพี่น้องมากัดใกล้ๆเลยครับโอ้โห อยู่ได้แล้วครับ อยู่ได้แล้วครับ อยู่ได้แล้วครับเห็นไหมครับพี่น้อง นี่ฮะ ลูกคอกครับผมโดนอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้โหโอ้โหเหลือหมุนอีกแล้วพี่น้อง นี่ฮะ โอ้โห โอ้โห กัดจังไหมดูก่อนนะ โอ้โห แต่กัดจังอยู่นะฮะ เข้าไปทั้งตัวเลยฮะ ไม่ใหญ่นะ โอ้โห สุ่มหรือเปล่าสุ่มหรือคอกนี่เป็นคอกนะ โอ้โห นี่นะ โอ้โอกาสหลุดมีนะ เหมือนเดิม การ fishing เหมือนเดิมนะฮะ ก็เดี๋ยวดู ว่าจะ ได้ตัวไหมนะมันบิดไปบิดมา ฉลาดมาก โอ้โห เฮ้ย ถูอีกแล้ว ถูอีกแล้ว โอ้ ได้ทุกอย่างนะวันนี้ มาเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน ขอถ่ายรูปสวยๆก่อน โอเคไหม โอเคไหมแล้วเดี๋ยวปล่อยถ่ายรูปสวยๆแล้วเดี๋ยวปล่อย มาขึ้นมาบนเรือก่อน ถ่ายรูปสวยๆก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวปล่อย เอ้ยเอ้ย เอ้ย อ่า ถ่ายรูปสวยๆอีกแล้วฮะพี่น้อง ลูกๆรออยู่อีกแล้วเอ๊ะ เหมือนเขารู้เลยนะ กัดใครก็ รอดนะฮะกัดคนนี้ก็รอดนะฮะ โอเค เดี๋ยวเขาขอถ่ายรูปตัวเองหน่อย นะฮะ ไม่ใหญ่ สองสามโลนะฮะ ไม่หมดอ่ะ เอ้ยเอ้ยอย่าบิดดิ อย่าบิดดิ โหนี่นะฮะ การแมกนัมฮะ ไฟทิกเกอร์เข้าไป จังๆเลยเดี๋ยวเปลี่ยนมุมถ่ายรูปหน่อยแป๊บนะครับ ขอเวลานอกก่อน โอเคครับผม นู่นลูกๆรออยู่นะฮะ เดี๋ยวเขาถ่ายรูปรอๆกันหน่อย โอเค เจอนะเจอจนได้นะฮะ นึกว่าจะไม่เจอนะฮะวันนี้ ยังมีอยู่นะฮะนี่ ลายเลยนะฮะ โอ้โห นี่นะ ลายเลย นะครับ ชะโดนะฮะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ยังเจออยู่นะฮะลูกข้อคดีนะครับ นี่นะฮะลายสวยๆเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตปล่อยเขาก่อนนะฮะ